วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง passive form นะ passive form ก็คืออะไร passive form หรือว่า passive voice ก็คือประธานถูกกระทำนะประธานถูกกระทำก็คือความหมายตรงตัวใช่ไหมอย่างเช่น
อะไรจ๊ะ
อันเนี้ย I clean my room every day. I clean my room every day.
ไม่ทัน
ฉันทำความสะอาดห้องของฉันทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนเป็น passive voice เราก็จะได้ว่าอะไร My room is cleaned every day ถูกไหมห้องของฉันถูกทำความสะอาดทุกวัน ก็คือห้องถูกกระทำนั่นเองใช่ไหมแต่ถ้าเป็น past simple tense โครงสร้างก็เหมือนเดิมก็คือใช้อะไร was were plus past participle นะ past participle คืออะไรลูก verb ช่องอะไรคะ
ช่องสาม
Verb ช่องสามนะจำง่ายๆนะถ้าเป็น passive voice มันจะต้องลงท้ายด้วย verb ช่องสามเสมอนะ verb ช่องสามทุกอันเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแบบไหนนะ แต่ถ้าเป็น future simple ก็คือจะใช้ will บวก be นะ
ด้วยกัน
แล้วก็ตามด้วย past participle
กินด้วยกันได้ไหม
ถ้าเป็น present continuous นะ ปัจจุบันกำลังทำจะใช้ am is are บวก verb ing แล้วก็ตามด้วย past participle ถ้าเป็น present perfect ก็จะใช้ have has บวก been แล้วก็ตามด้วย past participle นะ ง่ายๆ มีแค่นี้เอง present simple ความหมายของ present simple คืออะไรลูก
นี้เดี๋ยวพาวันละสอง
ปัจจุบันกำลัง
ปัจจุบัน ทำอยู่
ก ดคืนไป
ปัจจุบันกำลังทำ past simple ล่ะ
กินวันละ1 ถึง 2 ครั้ง
อดีต
ถ้าเราอ้วนไม่
อดีตกาลถูกไหม future simple
อนาคต
ถูกต้องอนาคตนะ present continuous tense ความหมายของมันคือปัจ
บันนะคะ
จุบันกำลังทำปัจจุบันกำลังทำนะ present perfect ล่ะ present perfect ความหมายของ present perfect ก็คือการกระทำที่ต่อเนื่องจากจุดหนึ่งในอดีตมาจนถึงจุดหนึ่งในปัจจุบันนะเป็นการกระทำที่ต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ถ้าเกิดในภาษาอังกฤษภาษาพูดนะ จะใช้ในการย้ำเน้นย้ำถึงเรื่องของ action หรือการกระทำอ่ะปากเปล่า ข้อหนึ่ง passive voice คืออะไร เอาอะไรขึ้นก่อน
ไม่รู้
My room แล้วอะไรต่อ
Clean.
Is cleaned.
Is clean by me every day.
Ah, great. My room is cleaned by me every day. Great. Number two, Tom bought a nice present yesterday.
A night
Yesterday เนี่ย tense อะไร Yesterday
past
past tense แต่งประโยคว่าไง
A new parent
A nice present.
but
A nice present. Nice present แล้วอะไรต่อ
was bought by Tom yesterday.
Ah, correct นะ A nice present was bought by Tom yesterday นะเราจะเขียน อันนี้มันยาวพิมพ์ให้หน่อยนะ A nice present was bought by Tom yesterday ง่ายๆข้อแรกก็ My room is cleaned by me every day นะต่อไป number three, Anne will sing a beautiful song. What kind of tense? Tense อะไร
Ten
He will.
Person continuous
Will, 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 will.
Future tense.
Future tense นะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างประโยคต้องเป็นแบบไหน
A beautiful
A beautiful song
song will be
will be
sing
ฮะ
by song by
By
อันอันนะอ่า
by by
อี
by Anne.
by By and
Beautiful song will be sung นะอ่านว่า sung by Anne นะทำไมชื่อ Anne ต้องเป็น capital letter ต่อให้คนคุณครูสิ
ตัว ชื่อเฉพาะ
ตัวไม่กินอะไรเดี๋ยว
เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะนะ ชื่อเฉพาะก็ต้องทำไม
ตัวอย่าง
ใช้ ตัวใหญ่นะ capital letter เสมอ
ไม่นอนเลยเมื่อวานจริง
ต่อไปเอา tense อื่นบ้างต่อไปมาข้อนี้ ข้อ 20 He has bought a new car.
ร้อย เมื่อวาน
A new car เอ๊ะ
เมื่อวาน 100วัน
เดี๋ยวนะ
นี้ 200
A new car ถูกแล้ว แล้วไงต่อ
ค่าลิฟต์ไงหรือเปล่า ป้าแม่ให้แบงค์500ตั้งแต่วัน
A new car
วัน อังคารป่ะ วันจันทร์
A new car
has
ไม่ใช่ไหม
been
เอามา
been
100
has been
bought by him.
bought ถูก เก่งมาก A new car has been
200
bought
แล้วลงหัก 100
by him ง่ายๆ แค่นี้เองนะ
อ่ะ
เราครบ tense ยังเนี่ย อันนี้ present simple tense ใช่ไหมอันนี้ past tense อันนี้ future tense อันนี้ perfect tense เหลืออีก tense หนึ่งที่เรายังไม่มีก็คือ present continuous tense นะ ดูข้อ 21 We are playing volleyball now มีคำว่า now นะ เพราะฉะนั้น now แปลว่าอะไรลูก
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ตอนนี้อันนี้เป็น keyword ของ present continuous tense นะ นั้นแต่งประโยคว่ายังไง How to create a sentence?
วอลเลย์บอล
Volleyball.
อา
Volleyball R เหรอ
มีจ้ะ
อ๋อ is
กระปุกละ 120 บาทค่ะ
Is ออกเสียงต่ำไม่ is นะ is is อะไร
วอลเลย์บอล is
is
being play
being are being played แล้วไงต่อ
by us now.
By us now อย่าลืม play ให้เติม
Ed.
เติม ed ด้วยนะ เพราะว่าต้องทำเป็น past participle ก็คือ verb ช่องสามนั่นเองนะ ง่ายๆแค่นี้เองเนาะที่เหลือทำได้นะ โอเค
อ่า
Time up.
โอเค
โอเค time up.
เดี๋ยวจะซื้อไอ้ นี่
Time up
โอเค
อัน
ก่อน
เท่ากัน
กุนเชียง